ทักทายยามเช้าจ้าพี่น้อง เอาสวยแล้วล่ะพี่น้อง มื้อนี้กะหัวแต่ออกจากโรงงานเนาะพี่น้อง ข่อยอยากกินทั้งสองอย่าง ข่อยเลยเอาผสมกัน <laughs> ข่อยเอาผสมกัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวเจ้าธรรมดา <laughs> ข่อยอยากกินทั้งสองอย่าง ข่อยเลยเอาผสมกันเลย นี่แหละเขาเรียกว่าในใจอยากได้สองพี่น้อง <laughs> เอาต้มจืดพี่น้อง มีแกงผักขี้เหล็กอยู่ดอก ข่อยแฮงบ่ทันได้แกะ ข่อยซื้อมาอยู่ เฮากินส่ำนี้ล่ะ ง่ายๆ เนาะ ง่ายๆ วันนี้ ง่ายๆ ก่อนที่จะออกเดินทาง ก่อนออกเดินทางพี่น้อง เอาละ ชีวิตการเดินทาง กินข้าวเซเว่นมื้อนี้ พี่น้องได้หยังกินเช้าจ้าพี่น้อง มาจากเช้าหลายไปฮอดข้าว เออ หุงฮอดข้าว มาแซ่บนำกันนะจ้าเด้อ